ทำไมการตลาดออนไลน์ คืออาวุธลับของนักพัฒนาอสังหาสร้างบ้านสร้างโครงการหมู่บ้านขาย ทุกวันนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยนะฮะซื้อบ้านเริ่มจากจอมือถือของตัวเอง แต่เจ้าของโครงการจำนวนมาก ยังคิดว่าการตลาดออนไลน์เป็นเรื่องของวัยรุ่น เลยพลาดโอกาสเจอลูกค้าตัวจริงตั้งแต่ต้นทางนั่นเองนะครับ บางคนสร้างบ้านเสร็จแล้วไม่มีคนเห็นเลย บางคนยิงแอดเดือนละหลายหมื่น เอ้าก็ไม่มีคนทัก เพราะไม่ได้ใช้ระบบคิดแบบนักพัฒนาอสังหารุ่นใหม่ ที่เข้าใจว่าการตลาดออนไลน์คืออาวุธหลักนะครับ ไม่ใช่คือเครื่องมือ โลกออนไลน์ไม่ได้มีไว้แค่โพสต์รูปบ้านนะฮะ แต่มันคือสนามขายจริงแล้วสำหรับทุกวันนี้ ที่ลูกค้าค้นหาข้อมูลก่อนตัดสินใจซื้อนะฮะ ถ้าคุณเข้าใจวิธีวางระบบตั้งแต่ต้น จากการเล่าเรื่องการเก็บข้อมูลลูกค้า ไปจนถึงการปิดการขาย คุณจะเปลี่ยนโซเชียลให้กลายเป็นฝ่ายขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ทันทีเลยฮะ ที่ทำงานแทนคุณโดยไม่ต้องอื้อหือเปิดไซต์หน้างานจริงเลยด้วยซ้ำนะครับ ใช้ Facebook TikTok ไลน์ Official ต่างๆเนี่ยฮะ สร้างการมองเห็นให้กับลูกค้ารับรู้ก่อนสร้างจริง ทำคอนเทนต์ที่ตอบคำถามลูกค้าครับ เช่นบ้านราคาเท่าไหร่ กู้ได้เท่าไหร่ อยู่แถวไหนเดินทางอย่างไร ใช้การตอบแบบอัตโนมัติหรือว่าแชทบอทนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเวลาลูกค้าสนใจจริงๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ วางระบบยิงแอดแบบมีเป้าหมาย ไม่ใช่แค่ยิงให้เห็น แต่ยิงแอดให้คนทักและซื้อนั่นเองนะฮะ ใช้การรีวิวหรือคลิปเล่าเรื่องจากสายงาน เพิ่มความเชื่อมั่นความเชื่อถือให้กับลูกค้าที่สนใจที่จะซื้อบ้านเรานั่นเองนะครับ ในยุคนี้นะฮะโครงการที่ไม่มีตัวตนบนออนไลน์เท่ากับว่ายังไม่เริ่มขาย และคนที่เข้าใจระบบออนไลน์ก่อนคนอื่น จะมีลูกค้ารออยู่ตั้งแต่วันเปิดจองนะครับ เพราะสุดท้ายจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะการตลาดอสังหา มันไม่ได้แข่งกันที่ใครมีทุนมากกว่า แต่มันแข่งกันที่ใครเข้าถึงลูกค้าก่อน คำถามก็คือครับ วันนี้ลูกค้าเห็นคุณ เห็นโครงการคุณบนถนนจริง มากกว่าบนจอมือถือหรือเปล่า